ณวันหนึ่งนะครับ ผมได้ขายข้าวตามปกติ และมีตำรวจเมาเดินผ่านมา ผมจึงทักทาย และเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ก็เกิดขึ้นครับ ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ
อะไรครับ วันนี้มีข้าวหมูกรอบหมูแดงมาขายครับ มากินกันได้เลยครับ20 บาท30 บาทมีหมดครับ มาเลยครับ มาเลยครับ เอาคุณตำรวจเอาอะไรไหมครับ วันนี้
อะไร
เอาอะไรครับคุณตำรวจเอาอะไรไหมครับ
ทำไมหาเรื่องเหรอ
ผมไม่ได้หาเรื่องอะไรคุณเลยครับ ผมแค่ถามเอาอะไรไหม
หาเรื่องผมเหรอ
คุณตำรวจครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ คุณตำรวจครับอย่าทำอะไรผมเลยครับ
เออหาเรื่องผมเหรอ
ผมไม่ได้หาเรื่องอะไรเลยครับ
ผมยศใหญ่นะดูบัตรผมไหม
ผมไม่ได้หา
ดูบัตรผมไหม
คุณตำรวจครับผมไม่ได้หาเรื่องอะไรเลยครับ
เอ้ย ทำอะไร
ผมไม่ทำอะไรเลยครับ
ทำอะไร
เอ้ยคุณตำรวจเอาโทรศัพท์มาทำไมครับ
เอ้ยทำอะไร ทำอะไร
เอาศัพท์มาทำไมครับ
ทำอะไร
ผมขอโทษครับเอาศัพท์มาทำไม
อย่านะอย่านะตามมานะอย่านะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเมื่อเช้าอ่ะขายของอยู่ดีๆอ่ะตำรวจแม่งมาหาเรื่องเมาเลยยังไม่ทำอะไรเลยอยู่ดีแค่ถามเรานี่แค่ถามว่าเออวันนี้จะเอาอะไรไหมครับตำรวจก็บอกว่ามึงหาเรื่องกูเหรอมึงหาเรื่องกูเหรอยังไม่ทำอะไรเลยว่าจะหาทนายเก่งเก่งกับคนหนึ่งไปสู้คดีอ่ะ
เออมึงกูมีทนายเก่งๆเว้ยเป็นผู้หญิง ให้คำปรึกษาดีมากนิสัยดีด้วยเนี่ยมีกูมีที่อยู่ มึงก็ลองเอาไปดูเนี่ยที่อยู่ของเขาลองไปตามหาดู
เออเออเออขอบคุณมากเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองโทรไป สวัสดีครับคุณทนายวันนี้ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับ
สวัสดีค่ะมีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยคะ
คือนะครับผมอะถูกตำรวจครับเขาเมากลางนะครับแล้วก็ทำร้ายของของผมนะครับแล้วก็ยึดโทรศัพท์ผมไปอะครับผมแค่ทักทายเขาอะครับแล้วเขาก็ทำร้ายผมเขาจะทำร้ายผมโดยการข่มขู่ผมครับ
ค่ะ
แล้วผมสามารถดำเนินการหรือแจ้งความเอาผิดได้ไหมครับ
อ๋อคุณลูกความนะคะสามารถที่จะดำเนินการได้ค่ะแต่ทางเรานะคะจะต้องเก็บรวบรวมเอกสารก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวได้ความยังไงเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันทนายนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทางดิฉันนะคะ ได้ทำเรื่องฟ้องกระทรวงยุติธรรมแล้วนะคะ รอทางกระทรวงนะคะ ติดต่อไปนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ เดี๋ยวจะจัดการให้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางกระทรวงยุติธรรมได้เตรียมค่าสินไหมทดแทนให้คุณแล้วนะครับ นี่คือค่าสินไหมทดแทนที่ผมนำมาให้คุณจำนวนเงิน20,000 บาท เดี๋ยวทางกระทรวงของเราจะไปไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่เองนะครับ เขาก็ทำความผิดจริง กระทรวงยินดีรับฟังทุกข์ของประชาชนครับ นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจ้งให้คุณทราบจากที่คุณได้กระทำกับผู้เสียหายนะครับให้ข้าวของเสียหายและยังยึดโทรศัพท์เขาทางกระทรวงยุติธรรมได้ตรวจสอบแล้วว่าคุณกระทำความผิดจริงนะครับกระทรวงยุติธรรมจึงได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายนะครับเป็นจำนวนเงิน20,000 บาททางกระทรวงของเราจึงต้องมาไล่เบี้ยคุณนะครับเป็นจำนวนเงิน20,000 บาทครับ
ครับยอมรับครับ
และนี่นะครับคือเอกสารของการละเมิดและค่าไล่เบี้ยของคุณครับ
ครับ